ชีวิตประจำวันทองใส พี่ทองใสครับ ตื่นมาครับไปเข้าห้องน้ำกลับมา เราก็จะมานั่งตักพ่อมานอนหลับต่อ นี่หกโมงกว่าแล้วนะเนี่ย พอยังลูกพ่อจะไปอาบน้ำแล้ว พี่ครับ พอยัง เบื่อยังพ่อจะไปอาบน้ำแล้วนะ เดี๋ยวพ่อหุงข้าวให้แล้วได้ข้าวสุกเดี๋ยวกินข้าว เนาะ ทักทาย เอฟ ซี หน่อยนะนี่ เอฟ ซี เขามองอยู่นั่นนะ เขามองทองใสอยู่นะสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อพี่ทองใสครับ ครับ พี่ทองใสขี้อ้อนมารายงานตัวครับ ทักทาย เอฟ ซี หน่อยนู้นเห็นไหมเนี่ย นู่นนั่น เอฟ ซี น่ะ บ๊ายบายครับทองใสรายงานตัวครับ ให้ตื่นมาก็จะมาคุย คุยกับพ่อนะเขาก็นอนเล่นอย่างนี้เนี่ยทุกวัน ตอนเช้า ตื่นเช้ามาเขาก็มาคุยกัน คุยอะไรของเขาไม่รู้ เขาก็คุยภาษาเขาเราก็คุยภาษาเรา คุยกันงอแงงอแงงอแง หอมแก้มพ่อก็มี แล้วแต่เขา นะพี่เนาะ ไปยัง ไปไปอาบน้ำลูกสายหกโมงแล้ว หกโมงแล้วครับ เนี่ยตรงหูเขาเนี่ย หูเขางอๆเนี่ยหูมันพับเลย เนี่ยหูพับเลยครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆให้ดูหูพี่ทองใสใกล้ๆตอนที่ว่าหนูไอ้ มดกัด เห็นไหม นี่นี่ตรงนี้ นี่หูเป็นรูเลยเห็นไหม นี่เป็นรูตรงนี้นี่เป็นรูเดี๋ยวจะซื้อ เดี๋ยวจะซื้อต่างหูทองคำมามาใส่ให้นี่นี่ตรงนี้นี่รู เห็นไหมครับ นี่เป็นรูเป็นรูเป็นรูเนี่ย เนี่ยหูเป็นรูแล้วก็พับเลยข้างนี้พับงออย่างนี้เลยนะ ว่ามดแดงส้มอ่ะตอนที่ว่ามดแดงส้ม กัดเต็มเลย กัดเต็มเลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นแฉกๆนี่ นี่เมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะเขาว่าเป็นตอนมดกัดนี่ น่าสงสารมากเลยตอนนั้นโอ้โหนึกว่าจะไม่รอด ถ้ากลับถ้าไปนอนสักสองสามคืนไปนอนบ้านแม่สักสองสามคืนสงสัยไม่รอด กลับมานี่มานอน นอนสมเลยท้องใสเป็นไรวะ พอมาดูโอ้โห มดกัดเต็มตัวไม่มีตรงไหนไม่มีมดเลย มดแดงส้มครับ มันกัดแล้วมันปากมันจิกคาอยู่เนาะมดเนี่ยเนาะ มันฉี่ใส่ ตามตัวเต็มตัวตามท้องตามท้องตามตูด เนี่ยรูตรงรูตูดตามหางเนี่ยหางก็ยัง นั่นไปเยอะเลยตอนนี้ดีขึ้นแล้วหาง เขารู้นะว่าเราพูดถึงเขาอะ แต่ตอนนี้ปกติแล้ว ตอนนี้ปกติดีแล้ว อันนี้อันนี้พูดถึงล่าสุดนะ เนี่ยก่อนนั้นก็ไปกินยา พี่ทองใสเข้าไป เข้าไปกินน่าจะสันนิษฐานว่าแต่ไปไปกินหนู ไปกินหนู หนูที่เขา เบื่อยา พอกลับมาแล้วเฮ้ยทองใสทำไมไม่กินข้าว นอนอ่อน พ่อกับแม่เลิกงานมา นอนอ่อนตลอดเลยข้าวไม่กินยกขึ้นนี่อ่อนปวกเปียกเลย พาไปหาหมอหมอเขาก็ เจาะเลือด เจาะเลือดไปตรวจนะ ท่านผู้ชมที่ที่มีประสบการณ์ในการรักษาน้องนะ น้องแมวนี่ทั้งแมวทั้งหมานะค่ารักษาจะแพงมากเลย ไปเจาะเลือดค่าเจาะเลือดตอนนั้นจำได้ว่ามันเป็นคลินิกอะเนาะคลินิกเอกชน ค่าเจาะเลือดจำได้ว่าเจ็ดร้อยเฉพาะค่าเจาะเลือดไปตรวจนะแล้วก็ไปฟังผลพาไปอีกวัน หมอเขาก็ให้เข้าน้ำเกลือ นะสันนิษหมอเขาสันนิษฐานอาหมอเขาบอกว่าเอาพี่ทองเข้ามาลูกพ่อกำลังเล่าเรื่องพี่ทองใสให้ เอฟ ซี ฟัง นะนะพี่ทองมาพี่ทองมาครับนี่น้องชายน้องน้องรองเขา น้องรอง เนี่ย นี่ ค่าเจาะเลือดเนี่ยเจ็ดร้อยแล้วก็หมอเขาบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยพี่ทองใสนี่นะติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วทีนี้ก็
น่าจะโดนยาพิษ
อ่าหมอฉีดยาหมดไปเจ็ดร้อยแล้วก็ค่าฉีดยาอีก เข็มละสองร้อย แล้วก็ต้องไปเข้าน้ำเกลือ ทุกวันเข้าน้ำเกลือครั้งหนึ่งสามร้อย จะไปกี่วันนะตอนนั้นนะ
สาม
ไปสามวัน แล้วก็หมดค่ารักษาพี่ทองใสไปสองพันกว่าบาท นะแล้วเขาก็ให้
มีจุดพีค
เออ
จุดพีคอะวันแรกอะ
วันแรกร้องวากวาก
ไม่ใช่ คืนตอนเช้าอะของวันที่สองอะที่เราหมอโทรมาว่าไง
เออ หมอโทรมาว่า
ทองใสยังอยู่ไหม
ทองใสยังอยู่ไหมอ๋อ
จำได้ปะ
จำได้ ลืมลืม หมอเขายังโทรมาว่า พี่ทองใสยังอยู่ไหมเขานึกว่าไม่รอดไงเพราะว่าปกติเคสอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แมวจะไม่รอดไปกินยามาเนี่ย โอ้โห พอหมอรู้ว่ายังอยู่หมอดีใจเลยพอเราบอกหมอว่ายังอยู่ครับหมอเขาก็ดีใจเขาก็ให้พากลับไปหา ไปหาพี่ทองใสก็จะ เป็นแมวที่ว่า ไม่เคยออกบ้านพอไปแล้วเขาก็จะร้องตั้งแต่ขึ้นรถ พอแค่ลง แค่ลงตรงทางอ่ะหมอเขารู้เลยว่า พี่ทองใสมาแล้วหมอเขาว่าเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวมีคลิปนะ
แมวตัวอื่นไม่ร้องอย่างนี้
มีคลิปทองใสร้องนะว้าวว้าวเสียงเขาจะดังมากเลย ดังกว่าปกติ
ไม่เคยออกจากบ้านเขากลัว
เนี่ยอันนี้อันนี้พี่ฝอยทองครับพี่ฝอยทองเขาจะเป็นน้องชายแต่คนละแม่นะแต่เนี่ยเขาจะหวงพ่อ พี่ทองใสนี่เขาจะหวงพ่อกับแม่มากน้องเข้าใกล้พ่อแม่ไม่ได้
มาท้องพี่พี่มานี่มา
แต่เวลาเขากินข้าวเขาก็กินด้วยกันนะกินข้าวเขาจะรักกัน แต่ถ้าใครเข้าใกล้พ่อแม่นี่พี่ทองใสเขาจะหวง น้องนี่พี่ฝอยทองนี่ขี้ไปจบพี่เป็น ตามพี่ตลอดเลยตามตูดติดตูดตูดพี่เลยพี่ไปไหนเขาจะตาม เวลาพี่ไปที่อื่นมากลับมาเนี่ยเขาเห็นพี่เขาจะวิ่งเข้าหาพี่เขาดีใจมาก พอยังลูกเดี๋ยวพ่อจะไปอาบน้ำแล้ว สายแล้วลูกข้าวพี่สุกแล้วเสียงข้าวเดือดแล้วครับ นะ ไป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 เลยลูกไป เดี๋ยวไปรอกินข้าวเด้อ ครับ เอฟ ซี ครับแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องทองใสให้ฟังนะครับครับผม